ในคลิปนี้นะคะ อาจารย์ทยาให้เครดิตเพื่อนเราท่านหนึ่งนะคะ ก็คือคุณชื่อตัวย่อแล้วกันคุณ S นะคะ เป็นเพื่อนทาง Line แอดนะ ถามอาจารย์ทยามาอาจารย์ การเช็ค trademark ที่อเมริกาน่ะ TESS เนี่ย เครื่องมือหรือไอ้เว็บไซต์เนี่ย หน้าตามันเปลี่ยนไป อาจารย์ช่วยสอนหน่อย ดูวิธีหาข้อมูลหาคำ search อะไรเนี่ย ให้มันทำความเข้าใจหน่อย เพราะว่าตอนนี้เขาเพิ่งเปิดใช้วันที่ 30 November 2023 เนาะ มันก็เลยมีความยุ่งยากแล้วก็ยังไม่มีใครทำอะไรมาให้ดูนะ ฉะนั้นอาจารย์ทยาก็ถือโอกาสนี้นะคะ มาพาพวกเราไปดูนะ เพราะว่าถ้าเป็นสมัยก่อนใช่ไหมเรา search trademark เนี่ย มันจะ search ที่เว็บไซต์ของเขาที่ซึ่งหน้าตามันก็จะเป็นแบบเก่าๆแบบโบราณสมัยก่อนเนาะ แต่ว่าเขาทำเป็นแบบอันใหม่แล้วหน้าตาก็จะทันสมัยมากขึ้น เดี๋ยวพาไปดูนะ เกริ่นก่อนนิดนึงสำหรับคนที่ทำ Print on demand หรือว่า POD มาเนี่ย ทุกคนจะรู้เนาะเวลาเราเอาคำเอา quote เอาความวลีคำวลีอะไรเนี่ย มาใช้เพื่อพิมพ์ในเสื้อในหมวกในหมอนในแก้วน้ำเนี่ย มันจะต้องมีการเช็คคำพูดเหล่านั้นว่ามันไม่ต้อง trademark หรือว่าลิขสิทธิ์ก่อนนะต้องเช็คก่อน เพราะว่าถ้าเราขายที่อเมริกาหรือว่าที่ประเทศอื่นๆเนี่ย เรื่องนี้มันมีความสำคัญมาก จะสังเกตได้ว่าทนายความที่ประเทศอเมริกาเนี่ยทำไมเขารวยอ้าวรวยเอานะเขารวยมากนะ เพราะว่าไอ้พวกสิ่งเหล่านี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งนะ การที่เราละเมิดสิทธิ์เนี่ย มันทำให้เราโดน sue ได้นะ ฉะนั้นเรื่องนี้ต้องให้ความสำคัญนะคะ ใครเพิ่งมาใหม่กับเรื่องของ Print on Demand ก็ต้องระวังในเรื่องนี้นะคะ ทุกครั้งที่เราเอาคำแม้ว่าเราจะมองดูแล้วแค่ wording คำเบาๆ ไม่น่าจะเอามาใช้เป็น trademark อะไรหรือเปล่าเงี้ยอย่ามโนเองนะ ต้องเอามาเช็คนะ เดี๋ยวอาจารย์ทยาจะพาไปดูนะ แค่เป็นพศคศเนี่ย เอามาเช็คเนี่ย ก็เจอเยอะแล้วจ้านะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงอาจารย์ทยาจะพาไปดูในคลิปนี้ ทีนี้ทำความเข้าใจเนาะเราเข้าใจกันแล้วนะว่าทุกครั้งที่จะเอาคำได้ไอเดียอะไรมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ต้องเอาคำเหล่านั้นมาเช็คให้เรียบร้อยนะเช็คก่อนเพื่อจะไปออกแบบไม่ใช่ออกแบบเสร็จแล้วมาเช็คทีหลังแล้วก็มันไม่ใช้ไม่ได้ก็เสียเวลาเรา ฉะนั้นต้องเช็คให้เรียบร้อยนะคะมาดูกันนะคะว่าหน้าตามันเป็นยังไง Trademark Search นะหรือว่าเว็บไซต์ที่อเมริกา อาจารย์ทยาจะเน้นที่อเมริกาเนาะเพราะว่าส่วนใหญ่ที่เราขายเสื้อขายพวก print artwork ของเราเนี่ย เราเน้นไปที่อเมริกา ความที่อย่างเราอยู่เมืองไทยใช่ไหมเรามีประชากรแค่ 60-70 ล้านคนเนี่ย ความเป็นไปได้ที่เรามโนของเราเองเนี่ย การใช้คำเอามาทำจดลิขสิทธิ์จดทะเบียนอะไรเนี่ย มันก็อยู่ภายใน ประเทศของเราแล้วก็ภาษาของเรา แต่ว่าพอเป็นภาษาอังกฤษปุ๊บเนี่ย แล้วยิ่งประชากรที่อเมริกาเนี่ย300 กว่าล้านคนเนี่ย ความเป็นไปได้ที่เขาจะเอาคำเหล่านั้นมาจดทะเบียนมันก็ต้องค้นหานะ อธิบายเพิ่มเติมเนาะ ทีนี้ USPTO ก็คือ United States Patent and Trademark Office นะคะ มี right ของเขาด้วยนะ right R ตัว R เนี่ยค่ะ คือ right เนาะ คือสิทธิ์ลิขสิทธิ์ของเขานะ มาดูกันนะคะ เริ่มที่ตรงนี้อาจารย์ทยาจะพาไปดูก่อนว่า สมัยก่อนนะ เวลาเรา search ลิขสิทธิ์หรือว่า trademark เนี่ย หน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะ จะออกแนว conservative หรือว่าโบราณนิดนึง ไม่ได้บูลลี่นะ แต่ว่าหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จะคลิกที่ลิงก์นี้เนาะ ตอนนี้ไม่มีแล้วนะ ถ้าใครไปเนี่ย มันจะพาไปอีกหน้าจอหนึ่งแล้วนะคะ หน้าตาอันเก่าจะเป็นแบบนี้ แล้วก็แค่คลิก แล้วก็ทำตามขั้นตอนที่อาจารย์ทยาเคยสอน แต่ว่าอันนั้นมันใช้ไม่ได้แล้วมันเอาแล้วนะ มาช่องทางนี้นะคะ มาอันใหม่ เราเข้ามาที่เว็บไซต์นะคะ เราจะเห็นหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ เขามีข้อมูลอะไรอัปเดตใหม่ดูทันสมัยมากขึ้นเยอะเลยนะคะ สิ่งที่เราจะไปนะ เราจะทำเราก็คือจะไปเช็คที่ trademark นะคะ คลิกที่นี่เลยนะทำตามอาจารย์ทยาไปได้เลยนะคะ แล้วเราก็จะ search trademark นะคะ หน้าตามันจะเป็นแบบนี้เลยนะ เห็นไหมดูทันสมัยขึ้นเยอะแล้วก็ friendly นะ ไม่ได้เป็นแบบเดิมนะคะ วันนี้อาจารย์ทยาจะพาพวกเรามา search นะคำที่อาจารย์ทยาคิดไว้ว่าเอ๊ะมันเป็นแค่คศนะ ถ้าใครรู้จัก Taylor Swift ใช่ไหมตอนนี้อัลบั้มของเขาก็คือ 1989 Taylor's Version นะ ซึ่งอาจารย์ทยาก็ใช้แค่ wording คำว่า 1989 เนี่ยมา search ในครั้งนี้นะ เรามาดูกันนะวิธีทำยังไง ไปที่หน้าจอนี้นะคะ แล้วก็เราจะคีย์ของเราเลยนะคะว่าเป็น 1989 อาจารย์ทยาจะคีย์แบบนี้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะคะว่าเป็นยังไง อาจจะยาวนิดนึงนะคะ แต่ว่ามันมีประโยชน์แล้วทุกคนต้อง follow ตรงนี้เพราะว่ามันเป็นเรื่องของกฎหมายนะ ไม่ใช่ว่าคิดมโนแล้วก็อยากจะเอาคำว่า 1989 ไปใส่เลยได้ไม่ได้นะจ๊ะ มาดูกันให้เข้าใจกันก่อน ถ้าเข้าใจแล้วคุณจะทำได้ถูกต้องไม่ยากไม่เย็นเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะคลิกตรงนี้ก็ได้ เราจะดู word mark นะคะ word mark นะคะ แล้วก็คลิกที่นี่1ทีปุ๊บ เอาล่ะ เห็นไหม ออกมาเพียบเลย แล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบโลโก้ มีทั้งอะไรมากมายเลยนะคะ สิ่งที่เราจะไปทำต่อไปนี้ก็คือเราจะเอา dead ออก เช่นเคยนะ ถ้าใครเคย search ก็จะเอาไอ้ที่มันไม่ได้มีชีวิตอยู่แล้วเนี่ย เอาออกไปก่อนนะ ฟิลเตอร์แรกก่อน มันก็จะมี 123 result เห็นไหมตะกี้มันมีเยอะอยู่นะ อ่ะ ลองให้ดูอีกทีนะ ก่อนหน้านี้มี 376 เราก็จะฟิลเตอร์ออกเอาออกไปจะกรองออกไปก่อนนะ เอา dead ออกไปก่อน ก็จะเหลือ ก็จะเหลืออยู่ 123 result นะ ทีนี้ based on อะไรบ้างนะ เขาก็จะเอามาหมดเลยนะ อะไรที่เป็น word mark เนี่ย ที่เป็น 1989 ที่เราจะดูคืออะไรนะคะ พอตรงนี้เสร็จปุ๊บ โอ้โห อาจารย์ 123 result เลยจะดูยังไงล่ะจ๊ะ อ่ะ มาอย่างนี้ก่อน เราสามารถดูเป็นฟิลเตอร์เป็นเขาเรียกอะไร เรียกดูแบบหน้าตาแบบต่างๆของเราได้นะ เราจะเอาเป็น table อย่างนี้ตะกี้มันโชว์ภาพใช่ไหมแล้วก็เป็น table เนาะ เราจะเอาเป็นแถวก็ได้ หรือว่ารายละเอียดที่มันเล็กน้อยลงไปบ้างเป็นแถวนะ เพื่อที่ว่าเราจะดูทั้งหมดได้เลยนะ ตรงนี้เขาจะเอาคำที่เกี่ยวข้องทั้งหมดมานะ register หมายถึงลงทะเบียนแล้วนะคะ ตรงฝั่งนี้ แล้วก็ pending หมายความว่ากำลังนะกำลัง register แล้วก็ pending อยู่ pending หมายความว่ายังค้างอยู่นะ ยังอยู่ในกระบวนการอยู่นะ เห็นไหมว่าเยอะแค่ไหนนะ ทีนี้สิ่งที่เราควรจะให้ความสนใจนะ เราเห็นละ status status คือ live ทั้งหมดนะ แล้วก็ register คือลงทะเบียนแล้วนะคะ แล้วก็ class เนี่ยแหละ เดี๋ยวเราจะพูดกันต่อไป class คืออะไรนะ ดูแล้วมันยังไง มันดูยุ่งยากขึ้นไหมเนาะ แต่ก็ไม่ได้ยากเกินไปนะ อยากให้ทำความเข้าใจตรงนี้อ่ะ มีคนใช้คำว่า 1989 เห็นไหมอาจารย์ทยาทีแรกมโนนะ 1989 แล้วก็เป็น image ของเขาเนี่ย เห็นไหมเยอะแยะไปหมด หรือนะเราถ่ายลงมาเรื่อยๆนะคะ เราอยากดู result 50 per page หรือว่า 100 per page อย่างนี้ก็ดูได้นะคะ แล้วก็ไล่ดูไปเรื่อยๆนะ จะเห็นว่ามันเยอะมากเลย เห็นไหมTaylor version ก็ยังมีเห็นไหมเดี๋ยวพาไปดูอันนี้แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวอาจารย์ทยาจะคลิกไปดูที่ 1989 Taylor version ก็คือเราชอบ Taylor Swift เนาะ เราก็ เอ๊ะ เราอยากทำเสื้อแนวนี้ของเราบ้าง เห็นไหมแค่ Taylor Swift นะคะ 1989 Taylor version เนี่ยเขาจดเป็น trademark นะคะ แล้วก็มี service ด้วย เราคงไม่ลงลึกไปถึงตรงนั้นนะคะ แต่ว่าอาจารย์ทยาอยากให้ดูเฉยๆว่าแค่คำ 1989 ที่เราคิดเนี่ย มันมี result มากมายนะคะโอเค อ่ะ ทีนี้อาจารย์แล้วจะมั่นใจได้ไงว่าเราเอาไปใช้ได้หรือเปล่านะคำว่า 1989 อ่ะ มาดูกันนะคะ 1989 ใช้ได้ไหม ดูทรงและไม่น่าจะใช้ได้นะ เพราะว่าอะไร อ่ะ จันทยาอยากให้ดูตรงนี้นะคะ จันทยาจะซอสด้วยการดูที่คลาสนะ คลาสหมายความว่าอะไร เอาล่ะ คลาสตรงนี้นะคะ มีความหมายยังไง อาจารย์ทยาสรุปมาให้สำหรับเฉพาะชาว POD หรือว่า Print on Demand เท่านั้นนะ โอเค คลาสคืออะไร อาจารย์ทยาสรุปมาให้เฉพาะงาน Print on Demand นะ ถ้าเป็นเรื่องอื่นก็ไปไล่ดูในเว็บไซต์เขามีให้ดู แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของ Print on Demand นะ เราสามารถ Search ภายใต้ 009 คือ Pop Sockets คืออะไร เคสโทรศัพท์นะ เคสโทรศัพท์นั่นเองนะ ที่ใช้เวลาบางคนก็เอาเคสไป ติดรูปหรือว่า ทำเป็นรูปอะไรมากมายนะ หรือว่า ถ้าเป็นสติกเกอร์ก็เข้า 016 นะคะ print notebook หรือว่าเป็นสมุดนะ ถ้าเราเข้า ใช้ใน TeePublic หรือว่าใน redbubble ก็จะมีนะคะ จะเข้าข่ายอันนี้นะคะ 016 แล้วก็ tote bag รู้กันอยู่แล้วว่าเป็นกระเป๋าสะพายเนาะ แล้วก็มีปริ้นงานของเรานะคะ แล้วก็ หมอนนะ ก็เข้าข้อ 020 นะคะ แล้วก็แก้วน้ำอะไรที่เป็นภาชนะนะ ก็จะเป็น 021 และสุดท้ายที่เราขายกันประจำเลยก็คือไอ้เจ้าเสื้อ T-shirt นะคะ ก็เป็น clothing 025 นะ พอเข้าใจตรงนี้ปุ๊บนะ มีประมาณนี้เลยนะ ที่เราทำ print on demand เอาละเราจะทำความเข้าใจกับมันมากขึ้นนะคะ ก็คือเห็นไหม ถ้าเป็น 1989 ที่มี ข้อเหล่านี้อ่ะ มันโดนอะไรบ้างนะ เก็บ list ของอาจารย์ไว้ดูก็ได้นะคะ อาจารย์ทยาแนะนำให้ไปที่ expert นะคะ แล้วถ้าเรารู้อยู่แล้วว่าของเรามีอะไรเสื้อเชิ้ตอ่ะเสื้อ T-shirt นะคะก็เป็น 025 ถูกไหม 025 ฉะนั้นสิ่งที่มันโผล่ออกมารวมถึงที่เขาติ๊กเพิ่มให้เนี่ย ก็จะเป็นพวก relevant นะ เราก็จะไม่เอาเราจะเอาแค่ 025 อันนี้แค่ตัวอย่างนะ เห็นไหมว่าแค่คำว่า 1989 เนี่ย 025 โดนจ้ะ เห็นไหม มันมีคนใช้แล้ว เราใช้ไม่ได้ นะคะ เราใช้ไม่ได้เลยนะ ฉะนั้น จบข่าวเช็คแล้ว ไม่ประสบความสำเร็จ อย่าไปใช้นะคะ 1989 โดดๆนะ ถ้าเป็นคำอื่นนะ เดี๋ยวอาจารย์ทยาจะดูว่าพาไปดูคำอื่นนะคะ ที่อาจารย์ทยาเช็คไว้อันนี้จะเป็น wording นะที่อาจารย์ทยา search มานะคะ Taylor Swift ด้วยเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็อันเดิมนะ มีการใช้ไหมนะ to live for the hope of it all นะคะมีคำ search ทั้งหมด 2,600 oh my god ในนี้จะไม่มีคำที่มันตรงเด๊ะๆนะ ฉะนั้น result ที่ได้ก็อยู่ประมาณ 2,600 นะคะ แต่ดูแล้วเนี่ย มันไม่เกี่ยวข้องอ่ะจริงๆเราก็ search ได้เลย เราไล่ไปเลยทั้ง 009 นะ ถ้าเราจะขาย เคสโทรศัพท์นะคะ ถ้าเป็นสติกเกอร์ก็ 016 ใช่ไหม เราก็จะไปติ๊กที่ 016 นะ ไปดูซิ 016 นะคะ มีไหม เห็นปะ เนี่ย to live for the hope of it all เขาเรียงตามลำดับอักษรให้นะ เราก็ ไล่ดูนะคะว่า per page เราเท่าไหร่ เอา exact word เลย มันเยอะเนาะถ้าเราจะมานั่งดูในนี้นะคะ ทีนี้สิ่งที่เราทำได้อีกอย่างหนึ่งก็คือการ export ข้อมูล เราสามารถ export ได้ก็คือคลิกไปที่นี่นะคะ แล้วก็ถ้าเอา result ทั้งหมดก็อยู่ที่นี่เลยนะคะ แล้วก็ไปเปิดข้อมูลดูนะคะ สำหรับคนที่ถามนะคะว่าอาจารย์แล้ว เรา จะรู้ได้ไงว่ามันใช้ได้หรือเปล่านะ อ่ะเราใช้คำว่า to live for the hope of it all เนี่ยทั้งหมดเลยเนี่ย ทำอ่ะบางคนอาจสงสัยอาจารย์ทยาเอาคำนี้มา word วลีนี้มาใช้ได้ยังไงนะ มาใช้ทำไม มันมีความหมายอะไรหรอ อาจารย์ทยาเอามาจากเนื้อเพลงของ Taylor Swift นั่นเองนะคะ เพราะว่ามันมีการ search จากทางลูกค้านะ เราก็เอาคำนี้มาแล้วก็เอามาทำนะ แต่ก่อนทำ artwork เนี่ยเราก็มาเช็คก่อนว่าถูกต้องไหม ทีนี้ถามว่าexact word เลยเนี่ย นะ มันไม่มีหายังไงนะ เราก็ไล่นะเขาเรียง A B C D A to Z มาให้แล้ว เราก็แค่ง่ายๆไปดูหน้าที่ใกล้เคียงอันนั้นนะคะ จะเห็นว่าไม่มีเลยนะ ไม่มีคำว่า to live for the hope of it all นะก็สามารถเอามาใช้ได้ นั่นเองนะคะก็จบแล้วนะก็ประมาณนี้เราสามารถเช็คแล้วก็ฟิลเตอร์ได้ก็คือความยุ่งยากของมันคือมันจะออกมาหมดเลยนะนอกจากเราไปฟิลเตอร์ออกนะไล่ฟิลเตอร์ออกอย่าลืมเอา date ออกนะไม่งั้นชีวิตเราจะ วุ่นวายมากนะคะ แล้วก็ การซอสนะคะ ต้อง A to Z นะ แล้วก็คลาสถ้าเรามีเนี่ย เราจะต้องเช็คที่เป็น expert ของเราก่อนนะ เพื่อที่เราจะได้ แยกความเกี่ยวข้องได้นะ อย่างที่อาจารย์บอกเนาะว่ามันมีคลาสของมันนะพวกเราก็อย่าลืมนะไป search แล้วก็ใช้ POD หรือว่า Print Classes พวกนี้มันก็จะช่วยชีวิตเราในการหาได้ ทีนี้ถ้า ความยุ่งยากบางทีแบบโหอาจารย์มันต้อง search อะไรมากมาย มันก็มีตัวช่วยอีกอันนึงก็คือเจ้า Merch Informer นะ ที่อาจารย์ทยาเคยรีวิวให้ดูแล้วนะคะ เขาจะตรวจสอบลิขสิทธิ์ให้เราเลย โดยนะใน Merch Informer เนี่ยจะเช็ค trademark ให้เรา ภายใต้เห็นไหมคลาสเหล่านี้ก็คือ 025 clothing นะคะ แล้วก็ 009 pop socket ก็คือ เคสโทรศัพท์นะคะ 020 throw pillow แล้วก็ 018 tote bag นะคะ ซึ่ง สิ่งเหล่านี้เขา based on ที่ Amazon Merch ทีนี้ให้ดูตัวอย่างนะจันทยาเช็คมาแล้วแหละ ไอ้1989เนี่ยเห็นปะ มัน ไม่ safe ที่จะใช้คือมันเป็นกากบาทนะ แล้วก็ต้อง classification 009 018 020 025 ของ Taylor Swift คือ มันใช้ไม่ได้แล้วนะ ฉะนั้นก็ตรงนี้นะเรามั่นใจได้เลยอย่าเอาไปใช้นะคะ จบไปหนึ่ง ทีนี้มันจะมีอีกคำหนึ่งที่อาจารย์ทยา search เนาะก็จะทำให้ดูนะคะว่าทำยังไงเนาะ to live for the hope of it all นะอาจารย์ทยาก็จะ save นะวิธีทำทำอย่างนี้นะคะ พอ save ได้เรียบร้อยแล้วมันจะขึ้นหน้าแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำการเช็ค trademark ที่นี่นะคะปึ๊บ อันนี้ก็เช็คเรียบร้อยแล้วอาจารย์ทยาเช็คให้ดูซ้ำเพราะว่า ตะกี้ลองทำดูแล้วก็ทำเป็น demo ให้พวกเราดูด้วยนะก็คือคำนี้ safe ที่จะใช้ to live for the hope of it all นะภายใต้ category หรือว่า class เหล่านี้ โอเค ทั้งหมดก็ประมาณนี้นะคะ ในการเอา wording เอาคำพูด เอาคำ quote เอาคำวลีอะไรเข้ามาใช้เนี่ย เพื่อจะปริ้นไปขายในต่างแดนในอเมริกาเนี่ย เราต้องทำการเช็คที่เว็บไซต์ของเขานะคะ ที่เพิ่งเปิดหน้าตาใหม่ขึ้นมาเลยนะ บางคนอาจจะไม่คุ้นแล้วก็วิธีการอาจจะซับซ้อนนิดนึง แต่ก็ไม่ยากนะ หรือถ้าใครอยากทำให้ชีวิตมันง่ายขึ้นก็ใช้ Merch Informer ได้เนาะก็อาจารย์แปะลิงก์ข้างล่างนะคะ ถ้าใครอยากได้ส่วนลดก็มีส่วนลดของ Merch Informer ได้นะคะ แล้วถ้าอยากใช้ฟรีก็ใช้ที่นี่ได้ แต่ว่าก็อาจจะยุ่งยากนิดนึงเนาะ แต่ว่ามันก็ไม่ยากเกินไป ลากันไปก่อนนะคะ หวังว่าคงจะได้ประโยชน์ก็ขอบคุณเพื่อนๆเราที่แนะนำมา หรือถ้าใครอยากให้อาจารย์ทยะทำคลิปอะไรเกี่ยวกับ Print on Demand เนี่ย มาแชร์ให้พวกเราแล้วก็ได้ประโยชน์เนี่ย ก็ยินดีนะคะ ก่อนจะจากกันนะคะ เหนือสิ่งอื่นใด สิ่งที่อาจารย์ทยาดีใจนะ เวลาเพื่อนๆ นอกจากมากดไลค์กด Subscribe อะไรกันแล้วเนี่ย เป็นกำลังใจให้อาจารย์ทยาเนี่ยก็ดีใจมากแล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่ได้รับ feedback มานะคะ เพื่อนหลายคนเลย เชื่อไหม ส่งข้อความมาให้อาจารย์ทยาตรงๆเนี่ยว่าเขาสามารถขายตีไข่แตกอะไรอ่ะ คือขายเสื้อขายสติกเกอร์ขายอะไรของเขาได้เนี่ย โดย follow อาจารย์ทยา คือรู้สึกว่าขอบคุณแล้วก็ดีใจมากที่เป็นส่วนหนึ่งทำให้พวกเราเนี่ยก้าวไปข้างหน้าแล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิตก้าวแรกๆนะคะ อย่าลืมนะทำต่อไปนะ แล้วก็ทำอย่างมีเป้าหมายมีกลยุทธ์นะ แล้วก็ที่สำคัญนะ เราไม่ได้อยากจะไปเอาเงินหรือว่าไปเคี่ยวเข็นอะไรลูกค้าเรามากมาย แต่แค่เราส่งมอบสิ่งดีๆให้เขาแล้วเขาก็จะยื่นหรือว่าส่งมอบสิ่งดีๆมาให้เราเช่นกันก็เหมือนการแลกเปลี่ยนกันนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนสนุกกับงานออกแบบของเราต่อไปนะคะ ลากันไปก่อนค่ะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย